สบายดีสบายดีนะสวัสดีเรือจ้าพี่น้องเวิร์ดทุกผู้ทุกคนนอก่าจะเป็นพี่น้องเอฟซีทางฟังเล่าฟังไทยและต่างประเทศเมื่อนี้กามาพบกันอีกแล้วนอกพี่น้องนอกเมื่อนี้สิภาพ่มแม่พี่น้องว่าจอเตาเวือิได้มาดีบิวการจกทานออกจากเตาเนาะพี่น้องหลังจากเมือน้นนอกที่ว่าได้เอาพื้นขเขาเตาแล้วเลยจูด้วนนอกพี่น้องมาเมื่อนี้ซิมาดีบิวการจกทานออกจากเตาให้พี่น้องเบิ้งละกัน มาลุนซอยกันเนาะพี่น้องบาทานนะสีใหม่เบิร์ตบอหรือว่าสีเป็ดจระไยเนาะกับบอฮันถูตอนนี้บอช้อนเพื่อกลังสี่จอไปพี่น้องไปติดตามเบิึงเนาะเมืนน่อนี้อากาศกระซิ่งเงาเงาเลยเนาะพี่น้องฝนจบอุ้ยบักหุ่งูนนทุกก่อนเพิ่มแล้วพี่น้องสุกก่อนเพิ่มมันกับบอฮันได้เหี่ยวได้เลยเอาไปตำเลยมันโดนเองมันเนาะ ลูกผัวงัวนอนตาคุณเฮ็ดยังอยู่ตอนนี้ตอนนี้เฮ็ดยังอยู่ตอนนี้ก็ลังเต็มแพนทีที่ว่าสิจอ่ก็จะไปหาเห็ดด้ี่นอมัยเลยท่านผู้หาเห็ดปีใหรก็จะเต็มประตูทางเขาเหื่อน อันนี้เป็นจอเตาอยูเนาะจอปลาจอสีดินมารอรุ่นเลือกพี่น้องเลือกว่าทานสิเป็นจังไไรสิใหม่เวิร์ดเพราะว่ายังเป็นพื้นคือเก่าเนาะนีนจีบดแตกบะมันเนี่ยมันแตกแค่บัวนาเป็นไรเนาะพาระไงบัวนา เราไปโอร์สอัดไเลยพี่น้อง ค้นกับซิพอดพอยลงมาเนาะบางๆป่านนันมันโบแตกเนาะเพราะว่าพืนเท่าเท่าเทาใส่พอดีเลยปากมันชวดแแต่มันบโบยอดดินาหืมม่เบิร์ดบรดเ,เลยเนาะงามเงาดุ่นชอยกันเด้อพี่นนองเด้อนี่กะ อยากหูคือกันเนาะว่ามันจะเป็นจะไรอยากหูพ้นดอดรุนอยู่นี่สิไรทานงามคือขาเจ้าเหตุอยู่บ่ไหง่ายมันจีบให้มันแตกเนาะบัดเอาเขาเตียนน้ำมันจังอัดรูปเขาโลมันสิเป็นไปไรบะ ไปไหนไปแถวไหนแาวพันที่แถวอ,อมันจะคูแล้วตีนมันเพิน่นเพราะว่าบ่อันนั้นเนาะแตกนะแตกนี่แตกแล้ว่าไดว่าได้ไดแน่คูอ,อ่ะคูงอมดีโอ้ออกมาแล้วพี่เนาะความหอนโดยองศานี่นี่ ตัวนี้บ้านอยากใหม่เนาะเดือดดนเดียวนี่บัวใหม่มไฟเขียวเก็บออกคันยังมีไฟอ้ใหม่งามดีพอดีเลยเป็นทานไม่เก๋โอเคไม่เก๋น้ำไปเก็บสอบมากมันใส่สอบเนาะหรือใส่โดเ็น เอารถเก็มาต้วยนอาขุดน้เก็บเลยขุดนเ็ไปใส่เฮือนถ่านเนาะเก็บใส่รถเก็บเลยเนาะเตียบเตาอันญอยู่งามเนาะค่ะเตาอบเนาะอบไดีขนาดอู้ สางล้างอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ทานซำสีรังเนะงเาะข้นเขาเนาะนีเข้าขึ้นหาเหดพี่น้องอบริไ,ไปน้ำเขาเต็มแต่รถเข็นหนึ่งเนาะ กินตามตนเอาทานข้าไปเด็กโกไปว่ายังไงไปมา่เนี้คับงามเนาะมิจฉาทานเลยยังมีพอีก่ออาออกอะยายนมันหมอนไปเลยเนาะ ันบออ,อกง่ายเบิดได้ฐานมันหมอนเป็นขีเทาออไปเลย,นย,นยในเรื่องเนาะเอาเขารอบนี่อโอ้ยไม้อย่างส่วนน้อยเดียวนึงเนาะเนี่ยั่างส่วนเพื่อกา้านไม้ โอ้โออยยังชนน้อยเดียวน้อยเดียวหนึ่งห้ามได้ทานมอนไม่เบิดเลยใี่ว่าเคยเอาเขาแล้วมีสูตรดีๆก็บ,บอกไงเด้อ ชูให้ทานไม่เวิดเนาะอันนี้ยัง่วนน้อยหนึ่งใี่เนาะเห็นมันเด็กโผลบ่ตัวนี้หม่เบิดตัวยูฮูไพ่กับสิไม่บิด น้อยเอียมมีตะทานด้วยอบได้ดีทานด้วะทา,านไม้แก่นเนาะไม้แข็งกะอรีดัง งามครับใส่พ like ี um ่น้องเบิ่งมุมนันยนะบบเห็นเลยเมือตื้อๆอู้ดนนี่อ่าสีบจกเตาคล้ายทานว่ะอาสีเผาทานอันนี้บอดคล้ายเรกเนาะดังเองดนดวนเลย ตัวนี้แห้งขากไหมเวิยด,ด้ย <c oughs> ไงกุ่งชุดยอดเด้ยทานมเนยั <c oughs> นงเป็นไหมสื่อเอยีดเดยดดีดอยนูะ่เนาะเห็ดสังลางอยู่ มีอายหอนออกว่าโมเมนต์มันอะไรท้ายยังบ่โมเกียมนม้ำตั้งน้ำเสขูม,มาไม่นะครับทำโบท่านหันไม่ได้เบิ่งมุมไหนเนาะพี่เนาะ ตัวที่มันเห็ดกลางวางค่ะมันอ่านอ่ะเนาะมันไหมเบิดแต่มันยังเป็นทานมีเสือไฟอยู่เนาะพี่นอะโอ้โหอ่อนอีดีพี่นอนองเลยอยู่ในทนบะไรแล้วเนาะพี่นนองมีแต่ขี้เทาเลยเนาะโตอยู่ เป็นจะไรไม,มันมันหอนทั้งหอนทั้งไงเลยเนาะอยู่ข้างใน <c oughs> บริษัทพาปิดปากเขาปิดปากพวกนี้ผู้ไอ้ทวนๆออกมาโหดได้เนาะพี่น้องกุฏยานมันมากเลยมันท่านเนาะ กองถิ่าานจ,จืดอะไรเนาะตอนนั้นไม่ยียงว่าเอาเขาไม่กอกเดือมด้ไหม่เบาๆเอาเขาก็พอกับไม่งามจังสีแหละพยอมาพ่ายแย้งเนาะมีหน่อยหนึ่งกระสมหน่อยหนึ่งไม่กอกเดือมเอาไปเขากะสอบชอบไม่เบ้อ ในยินงยิ้เสียงดังแตกแตกแตกนะเก็บทานไปเลยจะคลองค่ะแน่ไปอีกที่อีว่าไปดูกว่าบาปกระสอบใหม่จนมืดตัวหมอกใหขาดก็ว่าเตาจะไหนอ่ะนักมดใช้จะกระควันตีออกมาบุบหรือเนาะมุนเขาอีแล้วพี่เนาะ รอบที่สามเนาะนะลบออกลบเขาอ่ะเก็บออกไปมันเก,กนะกะเนาะกล่องกักตีงเลานะพี่เนาะอืมสัตว์ไม่งามนะตัวนี้นะบง,บงโอ้กาดีเนาะฟังเสียงดีพี่เนาะ ลองกอกกอกกอกเขาเอิ่อนปรทานกะเนาะคันทานเบากะมันสิเป็นทานแบบเบาๆเนาะทุ่มๆทๆๆทานทานถู้คนกับคนนอ e นลำเลียงเขาเพื่อนทานไม่ห่างไม่ดีไม่คุ้น ไม่คูดไ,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 ไม่กระทันเนาะไม่คามขักมันโมคอยี่ตินี่อันนี้มันอยากมอดเนาะพี่เนาะ,นะทานมันมอดเนาะมันดังบรรยกากาศดูปากเตาเนาะก็มันขี้มอดดูปากคู่ไฟเลยตัวคู่ไฟ สอบมาน้ำน,นอฮัมเก็บตัวน้อยๆแน่ๆ,นๆใส่สอบเอาตัวใหญ่ตัว,ตวง,งามๆเลียนเขาเหอนทานบอกว่าผักกนอนเนามันคือไงเฮ้ถูกเนี่ยอยู่พี่น่องเลยอยู่ฝงไหนโอ้ไปใส่ออส,สอบน้อยไรแล้วสิปลายสอบเนาะ จะได้เมื่อยวะเมื่อยเมื่อยเขาเตาอบเนาะเขาไปอบผิวเขาไปนอนอบผิวคือจะขาดคือพี่น้องอบควันน่ะนี่เอาควันเขาเนาะฝุ่ไอเะไรพี่น้องมันถือขี้พุ่นเนาะขี้พุ่นของทานเขาหู้รังเห็ดเห็ดห้เป็นบาดได้เลย เขาอีกรอบออ <laughs> มุนออกมุนเข่าอยู่เนาะพี่น้องด่าตีนยังจะง่อยคนที่รบไป,ปรบมาอยู่เนาะโอ้ยมามาพี่น้องมาเก็บทานน้ำกันเนะาะไร้ไร้อีนีมือนี่คัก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 ชิดเยอะ <c oughs> นี่ว่าเตามันหน่วยบ่ใหญ่พี่นอ้องขันเตาหน่วย,หวยใหญ่แห,ห,ห,ห้งขาดเราแห้งไร้ไร้กว่านี้ อไงกลุ่มเลยเนาะค้องแท้เลอยๆี่เนาะไม่งามเนาะกาบมันเก็บเหมยนต่างเนาะ,นะเก็บใส่สอบเอาแล้วทำสอบทำเี่เามากเก็บกาบมันชายเนี่ยดังต่างหาก ดีจังหนึ่งเนาะเขาแบบว่าอยู่ไก่ป่าจังสีเนาะพี่น้องเขาก็ได้เอาไาอม้เอาพืชเนาะเขาเตาเองเขากับบริสุข้าจ้ากับประหยัดไปอีกเนาะพี่น้อง <c oughs> ประหยัดโลบไปทานมันสอบหนึ่งที่ปดพันเนาะเดินเขาก็บบริสุอเขา สอบใหญ่สอบหาทิศท่านขีมักสะลอยมาแล้วฮีโร่ฮีโร่เขาจะมาขายมักสะลอ้เนาะฮีโร่ฮีโร่โอ้โหทำแบบเล่าว่ามือนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งว้าวหัวไอหัวยอหัวไอไถเอโน่มือนี้เอ่น้องลอง น้องสื่อบังเดอร์เด็สเกสเจ็ดเนาะสเจ็ดกหกเจ็ดน้อ,เกเกนองเด้อพี่เนาะวัตถอยาว่ากันเด้อฝันเนาะเด็กความฝันน้องเสียงเมืองพี่นาะสอม่ใช่นะสสองอนะัน,ออไน,นองไปอ,อย,อยนที เดียเ๋ยวสุเปอาเดี๋ยสอบก่อนิ่งเห็ดแบบนี้มันไม,มนบบน่มีไปไม่ได้ฝนก็ยิบยับยิบยับอย่เนาะ เนบตกมาหามชียงนางอาเมื่อคืนนี่พ้าห้องตึ้งจะคล้องกระตุนให้ก็ตีกับต่ฝนตกลงมาน้องพี่น้องบ้านฝนสีลงน้านะน้องมื่อนี่นกระตกมาใส่ตักบ่มีเราพี่น้องน้ำย่งไงนะเพราะว่ามันเป็นดลไร้ายกว่าฝนมันกระไรหอมเขาหน้าบ้านเนาะกระก็ห่มกะข้าจะเน่กรสีไม่แห้งไปร้ายตอ่นไปนอกกะค่ะ ขมุขบใจเที่บาราบามไเนาะกะกระซื้นมีแห้งไปโต๊ะลวก็เงาแน่วนี่เนาะกากระซื้นะกระพื่อเสนมากเลยะเง่าด้ยกระบกขึ้นบกเกินนี่นะหมมีแสงสว่างกระบกขึ้นนี <c oughs> ่ก็ <c oughs> นั่งอีกสอบแล้วทําไปเอาอีกจ้ะท <c oughs> ี่ดี ไม่ได้ชอบเกนะชอบขี้ได้ขี้ได้เกินไปนนี้เจ้าขี้ได้เกินไป ป้าเนียนเอาเขาขึ้นอะไรบ่ไหมนีก็บ่ไหมเองนี่ จะสอบเลยช้อนสามชอบที่สี่พอเต็มเนาะพี่เนาะอันนี้สอบที่หาเป็นกราฟพวกลายๆเนาะขนาดบ้าเอาไปใส่เฮือนทานในเนาะสามโดดเข็นถูกพี่เนาะโดดเข็นหนึ่งว่าไก่ลายอีกชอบหนึ่งแล้วเนาะลายๆย่างสิษมัอน,นอยู่ในเตาเนาะ ทานเก็บแล้วนะพี่น้องจกออกมาเก็บแต่อะไรครับจุนี่เป็นเศษมันเนาะใาส,ะส,ส่แจ็คส์1ช่อง2 3 4ฮะโอ๊ะแล้วก็ตัวเอาไปเมี่ยนเฮือนเตาเฮือนทานเนะาะไวได้นับหลายๆเตอรเนาะสุดยอดเต้าจน,ตนเตากับโบนใหญ่ปไปไลเนาะหักไหลทานไล่ผมว่าเขาเหนบเหนบเขาคักเน,นาะขอน้อยกับสิขอ้อจกลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็เนื้อพี่น้องขีพากพี่น้องมาจก ถาดออกจากเตาเนาะอย่าล like mm ืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อออย่าลืมกดกระดิ่งนั่นเ้อเพื่อแจ้งเตือนเนาอพี่น้องเว่ดาอะไรเอาคลิปลงแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเรือพี่น้องกิ๊งกิ๊งกิงสบายดีบายกิ๊งกิ๊งกิ๊งกิง